เรื่องย่อหนังไทยในครั้งนี้ พบกับภาพยนตร์ไทย เรื่องบัวสีน้ำเงิน ก็จะรับฟังเนื้อหา อย่าลืม กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในการรับชมอ้อเมื่อเจอโฆษณาอย่าเพิ่งรีบกดข้าม ดูสักนิดหนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง สำหรับภาพยนตร์ไทย เรื่องบัวสีน้ำเงิน P78 โดยพันเทพอรรถไกรวันวที หยิบยื่นความบันเทิงสุดพรรณนา ฝากให้แฟนภาพยนตร์ไทย จากละครวิทยุแสดงถึง3ครั้ง ดังกระฉ่อนทั่วทุกมุมเมือง บัวสีน้ำเงินของมัทุรส นำแสดงโดย สมบัติเมทะนี พิศมัยวิไลศักดิ์ ปนัดดาโกมารทัต นิรุตสิริจัญญาไพโรจน์ใจสิงห์ กำธรสุวรรณปิยศิริ เศรษฐาศิรฉายา อรสาพลประธาน กำกับการแสดงโดยพันเทพอรรถไกรวันวที อำนวยการสร้างโดยสนั่นนาคสู่สุข เป็นภาพยนตร์สี35 มม.บันทึกเสียงภาคลงในฟิล์ม เข้าฉายเมื่อปีพ.ศ. 2523 สำหรับเรื่องย่อบัวสีน้ำเงิน เริ่มจากอาบจิตแสดงโดยพิศมัยวิไลศักดิ์เป็นม่ายเนื่องจากสามีเสียชีวิตโดยทิ้งลูกไว้คนหนึ่งนั่นก็คือบุษกรแสดงโดยปนัดดาโกมารทัตซึ่งเป็นลูกของสามีเกิดจากหญิงอื่น และเป็นคู่แข่งของอาบจิต เมื่อครั้งยังสาว บุษกรไม่เคยรู้เลยว่าอาบจิตนั้นเป็นแม่เลี้ยง จึงให้ความเคารพรักเหมือนแม่ทุกอย่าง แต่อาบจิตก็ไม่ได้รักบุษกรเลยแม้แต่น้อย แกล้งทำดีให้บุษกรตายใจ เพื่อแก้แค้น เมื่อครั้งที่แม่บุษกรยังสาว ก็แย่งคู่รักของตนไป ในสมัยก่อน หวังอีกอย่างหนึ่งว่า บุษกรคือตัวเงินตัวทองของตนในเวลานี้ อาบจิตพาบุษกรไปโชว์ตัวตามงานต่างๆ ความสวยของบุษกร ก็ไปสะดุดตาพวกอาเซียที่มักนิยมสะสมเด็กสาวๆกัน และพากันมาฮือฮา อาบจิตตกลงจะขายบุษกรให้กับเสี่ยแก่ข่าวพ่อ ในราคา 200,000 บาท โดยมีหนุ่มใหญ่เพลย์บอยคนหนึ่ง ที่ชื่อว่า ทัดธัญญาแสดงโดยสมบัติเมทะนี ชิงซื้อตัวบุษกรตัดหน้าเสียคนนั้น ซึ่งอาบจิตก็พอใจเพราะอย่างไรก็แล้วแต่ก็ได้เงินมาเหมือนกัน บุษกรไม่มีปากเสียงก็เพราะอาบจิตให้เหตุผลว่าสมควรจะมีคนรักได้แล้วจะได้หมดห่วงเพราะทัดเป็นคนดีและร่ำรวย หลังจากที่อาบจิตได้เงินงวดแรกจากทัดก็เริ่มเที่ยวเตร่เมาไม้คบเพื่อนชายรุ่นเด็กๆทัดพาบุษกรไปเที่ยวเตร่เพื่อดูนิสัยใจคอใกล้ชิดเสมอ จนนายนา สุรการแสดงโดยอรสาพรหมประธาน มาพบเข้า ซึ่งนายนา ก็เป็นลูกสาวของคุณเพียรพรแสดงโดยมารสีนบางช้าง เปรียบเสมือนพี่สาวของทัดนายนาหลงรักทัดมากแต่ทัด ก็ไม่ได้รักนายนาเลย เพียงแต่เอ็นดูเหมือนลูกหลานธรรมดาเท่านั้น นายนาไม่ลดละความตื้อกับทัดทั้งนายนาคบกับเมธแสดงโดยเศรษฐาศิลฉายาดังคู่รักแต่เมธก็หลงนายนามากไม่ว่าจะบัญชาอะไร เมธก็ทำได้เสมอ นายนานำเรื่องปรับทุกข์กับเพียรพร ก็พอดีจังหวะที่ทัดกำลังเป็นห่วงบุษกร เพราะเมื่อความใกล้ชิดมากๆทัดก็ได้รู้จักบุษกรดีจึงเกิดความรักอย่างไม่รู้ตัว และขณะเดียวกันนั้นทัดก็ต้องไปดูงานที่ต่างประเทศเป็นเวลานาน จึงนำบุษกรมาฝากไว้กับเพียรพร ซึ่งทำให้ความไม่พอใจให้กับนายนาเป็นอย่างมาก เมื่อทัดเดินทางไปต่างประเทศ นายนาจึงวางแผนที่จะทำร้ายบุษกร โดยตกลงจ้างเมธ ให้หาทางพาบุษกรไปทำลายเสียให้ได้ เมธรักคเมนา พอดีกับเมธ ได้ไปพบผู้หญิงคนหนึ่งเข้าและทำให้เมธตกใจ เพราะผู้หญิงคนนั้น ทั้งหน้าตาและรูปร่างเหมือนกับบุษกรเป็นอย่างมากเมธจึงเข้ามาตีสนิทและได้ความจริงว่า เธอชื่อดาว เมธได้หว่านล้อมต่างๆนานา สุดท้าย หลอกว่า จะให้ดาวเล่นหนังเป็นนางเอก และพาดาวไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งให้ถ่ายรูปเปลือยคู่กับตน แล้วก็ให้การลูกน้องพาไปฆ่า แต่การเกิดความสงสาร ซึ่งพอดีดาวถูกฟ้าผ่าที่หน้า ทำให้เสียโฉมไป เนนาได้รับรูปมาจากเมธเธอก็ดีใจแต่เมธก็ได้ฉีกรูปทิ้งพร้อมกับแบล็กเมย์เนนา โดยให้นำเงินมา100,000 บาท ความที่เนนาต้องการทำลายบุษกร จึงวางแผนโกหกเพียรพรว่า ได้ทำเงินบริษัทหายเพียรพรก็เชื่อและให้เงินเนนาไป ทัดได้กลับมาจากเมืองนอกอย่างเงียบๆทำความตกใจและดีใจให้กับทุกคน โดยเฉพาะบุษกร ทัดได้ประกาศว่าเขาจะมั่นกับบุษกร ทำให้เนนาไม่พอใจ และได้เอารูปของเมธมาให้ทัดดูในวันมั่น ทัดเสียใจเป็นอย่างมากและหายไปในคืนวันนั้น หนังสือพิมพ์ลงข่าวว่าทัดรถคว่ำตาย นายนาได้อ่านข่าวให้เพียงพรฟัง บุษกรเข้ามาได้ยินแล้วก็ตกใจจนสลบไป อาบจิตไปรับบุษกรไปอยู่ที่บ้าน แล้ววันหนึ่งอาบจิตก็เมากลับมาบ้าน เชิดแสดงโดยนิรุตศิริจันยา สามีใหม่ของอาบจิตก็ได้ถือโอกาสปั้มบุษกรแต่บุษกรนั้น ได้ตีหัวเชิดแตกแล้ววิ่งหนีออกไปจากบ้าน จนถูกรถชน ในคลินิกของหมอวิวัฒน์บุษกรถูกนำตัวมารักษา และใช้ชื่อว่าบัว หมอวิวัฒน์แสดงโดยกำธรสุวรรณปิยศิริจึงนำเรื่องไปเล่าให้กับธรณินทร์สุรบดี บุษกรหายเป็นปกติ ก็ได้กลับมาอยู่บ้าน ทำความดีใจให้กับอาบจิตเพราะอาบจิตได้ขายบุษกรให้กับยันยงแสดงโดยไพโรจน์ใจสิงห์ ซึ่งเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง และได้รู้จักกับบุษกร ตั้งแต่บุษกรยังอยู่บ้านเพียรพร เมื่อบุษกรรู้ความจริง ก็ได้แต่เสียใจ เพราะความเป็นต้องการของอาบจิตยันยงก็ได้พาบุษกรไปเที่ยว พอดีก้าน ไม่เห็นบุษกรเข้า ก็เข้าใจว่าเป็นดาวเมียของตนจึงเข้าไปทักทายเลยโดนยันยงต่อยและผลักจากไป นายนาก็ได้เข้ามาเห็นเหตุการณ์จึงถามก้าน และสุดท้ายก็ได้จ้างก้านให้มาทำลายบุษกร เพราะ นายนาถือว่า บุษกรเป็นมารของหัวใจ นายนาได้พาบุษกรมาหาก้าน บุษกรรู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็จึงหนีไป แต่ก้านก็จับไว้ได้ทัน ในขณะที่บุษกรกำลังจะเสียที มีเด็ก3คนเข้ามาช่วยไว้ทัน และพาบุษกร ไปบ้านรู้จักกับแม่ของตนที่ชื่อบุษราหลังจากที่สอบถามไปมา ก็ได้ความว่า บุษกรนั้นเป็นลูกสาวของคุณอาบจิตและสมิธบุษรารู้ทันทีว่า บุษกรก็ต้องเป็นลูกของบุษบงน้องสาวของตน เพราะบุษรานั้นได้รู้จักกับอาบจิตกับสมิธนั่นเอง การได้ไปหาเนนา เล่าให้ฟังว่างานล้มเหลว เนนาจึงโกรธมากจึงหยิบปืนมายิงก้าน พอดีกับทัศน์มาเห็นเข้า จึงพาไปรักษา และได้รู้จักกับดาว เรื่องทั้งหมดจึงได้เปิดเผยออกมาว่าดาวเป็นลูกของบุษรา หนีตามยันยนต์มาพบกับเมธและเธอถูกหลอกจะให้เล่นหนัง แต่กลับเอาไปฆ่าทิ้งเสีย แต่ก้านก็สงสารก็เลยรอดมาได้ พอดีอับจิตโทรศัพท์มาบอกว่า ยันยง ได้พาบุษกรหนีไป เนื่องจากมีเรื่องหักหลังกัน ระหว่างงานทุจริต ทัดก็ได้ตามไปช่วย แล้วเหตุการณ์จะเป็นเช่นไรโปรดติดตามชม บัวสีน้ำเงิน ได้ในเร็วๆนี้ พันเทพ อัตไกรวันวทีกำกับการแสดง และนี่คือเรื่องย่อหนังไทยกับภาพยนตร์ไทย เรื่องบัวสีน้ำเงิน จากงานสร้างของ P78 โดยพันเทพตะวันไก่วัฒีที่นำแสดงโดยสมบัติเมทะนี พิศมัยวิไลศักดิ์ ปรัตดากุมารทัต นิรุตสิริจันยา ไพโรจน์ใจสิงห์ กำธรสุวรรณปิยศิริ เศรษฐาศิรฉายา อรสาพรหมประธาน กำกับการแสดงโดย พรเทพอัจไกรวันวที อำนวยการสร้างโดย สนั่น นาคสู่สุข เป็นภาพยนตร์ศีรษะ 15 มม บันทึกเสียงภาคลงในฟิล์ม เข้าฉายเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ในปีพ.ศ. 2523 ก่อนจะจบคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามกดกระดิ่ง เพื่อท่านไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่อง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องเล่าขานตำนานหนังไทย เรื่องย่อหนังไทย สปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีต และคลิปอื่นๆที่ตามมาให้ท่านชมอย่างต่อเนื่อง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ